ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับ อุตรดิตถ์ได้เขี่ยบอลเริ่มเกม เดินเกมทางฝั่งซ้าย เก็บมา เกียรติศักดิ์ทุกรถวางยาวมาก็ ลึกไปเข้ามือของสิทธิกร ตวัดเข้ากลางไปริคาโดจับบอลได้บอลมาถึง ภัทรพลจะให้กับริคาโดจังหวะนี้ยังมีเกียรติศักดิ์ทูปขุนทศมาสกัดทิ้งออกไปครับแย่งมาได้คืนแล้วแทงต่อมาให้กับณัฐพงศ์หลุดมาแล้วเปิดด้วยขวามาโอ้โหแรงไปหน่อยแล้วครับเป็นมาชานนท์ให้ช่องนี้มาที่ภัทรพลเข้าขวาลองซัดไม่เต็มข้อเท่าไหร่ครับบอลออกข้างไปเลยออกหลังไปครับ ไหลต่อมาที่กิตติศักดิ์วรรณทวีให้ออกมาทางขวาสวยแล้วครับวรพลจ่าย จังหวะนี้ลึกไปหน่อยแล้วครับเข้ามือทางซ้ายบ้างครับ ประภวิทย์ครับเปิดโด่งเข้าไปริคาโดจำมงผู้สินยกธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ ทางด้านของอุทัยเองก็พยายามขึงหาช่องอยู่จังหวะนี้โอ้โหพลิกได้สวยครับให้มาทางขวามงคลเปิดเข้ามายังโขกทิ้งไว้ได้โดย ลูกเตะมุมของอุทัยThaniFC เปิดเข้ามาโอ้โหบอลเหมือนไปตกใส่มงคลทศไกรแล้วครับยังกลับมาที่ประภาวิทย์ครับให้มาต่อมาที่ภัทรพลเปิดด้วยซ้ายเข้าไปพลกรพักอกแล้วก็บอลออกหลังไปเลยครับคือ ผู้เล่นของอุทัยเนี่ยพยายามบีบเข้าเร็วตลอดเลยครับไม่ให้มีจังหวะได้คิดเลยครับโอ้จังหวะนี้ลองซัดไกลเลยครับภัทรพลบอลข้ามคานออกไปเยอะเลยครับจังหวะนี้นี่ใจร้อนนิดนึงครับภัทรพล ให้เข้ากลางมาสั้นๆประภาสวางยาวมา วรพล ได้เข้าไปในกรอบเขตโทษต้องโดนบังอีกครับ กิตติศักดิ์วรทวีเปิดไปภูฟ้าได้มงโอ้โหเข้าหัวแล้วแต่บอลไปตรงตัวผู้รักษาประตูของจังหวะจะหาช่องต่อกันไปเนี่ย ค่อนข้างลำบากครับเปิดมาที่เสาแรกแหมจะไปยิงที่เสาแรกครับกิตติศักดิ์วรทวีบอลไม่เข้ากรอบครับกิตติศักดิ์ ให้มาที่วรพลเข้ากลางมาได้สวยครับภูฟ้า ออกมาที่กิตติศักดิ์วรทวีไหลเร็วมาโตชิโอได้ยิงโอ้โหแล้วสกัดได้ดีครับ สิทธิกรครับมาช่วยเซฟจังหวะนี้ไว้ได้ครับโอ้โห เป็นพงศกรครับเปิดมาตรงกลางโอ้โหได้โหม่งด้วยโอ้โหแล้วปัดทิ้งออกมาได้ครับโชควิวัฒน์ยังเคลียร์กันไม่ขาดครับวิทยาบุญรอดเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับลองเสี่ยงดูครับ ฟรีคิกของอุทัยThaniFC ภัทรพลซอยเท้าแล้วยิงด้วยขวาไปตรงตัวของโชควิวัฒน์แล้วครับ เซฟจ่ายเข้ากลางมาวัฒนาภัยนุ่มยกมาจังหวะนี้ก็ แรงไปหน่อยแล้วครับริคาโดเข้าไม่ถึงครับ พิงแล้วพลิกมาได้สวยให้ภูฟ้าทำชิ่งกันมาแล้วครับโอ้โหเปิดออกมาทางขวาเนี่ยไม่ล้ำเลยครับกิตติศักดิ์วัฒนวีเข้าขวาลองยิงโอ้โห บอลนี่ไม่เข้ากรอบครับ มีพื้นที่มีเวลาเยอะเลยครับ สุภวิทย์ เข้าเปิดย้อนกลับเข้ามาโอ้โหกรชาติจะยิงก็ยังติดขาตัวเองอยู่ครับ จังหวะจะโต้กลับก็ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังครับเคลียร์บอลเร็วแล้ววางบอลยาวมาเลยครับ เกียรติมาที่ชานนท์โดนบีบบ้างแล้วครับโอ้โหไหลมาจังหวะนี้สั้นไปหน่อยแล้วครับโอ้เลี้ยงจี้เข้ามาแล้ววรพล ให้เข้ากลางมาโอ้ล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับมาถึงพงศกรครับกระชากมาทางริมเส้นฝั่งขวาพงศกรโอ้โหจะดึงหลอกกิติศักดิ์วางยาวมาเดวาลิต โอ้วิ่งหน้าตั้งมาเลยครับแล้วเก็บบอลเล่นได้ด้วยครับเดวาลิตเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายแตะไปเปิดด้วยซ้ายมาโล่งๆครับภูฟ้ามงย้อนกลับเข้าไปโอ้โหบอลชนคานนะ เกือบได้ไปทางขวาบ้างครับกิติศักดิ์วันทวีลองซัดด้วยขวาเลยตอนนี้ พยายาม จะลองยิงไกลเลยครับ แล้วแย่งมาได้เดี๋ยวกูจะย้อนสอนบ้างครับ เข้ากลางมาที่ภูฟ้าชื่นกลมรักตวัดมาโตชิโอโอ้โหไม่ล้ำหน้าเลยครับโตชิโอแต่งบอลอยู่ครับให้เข้ากลางมาอเดโอลิเข้าขวาลองซัดเลยก็ บอลมันไม่เต็มเท้าครับคืนมาที่เป็นพลพลครับเล่นกับซิกุซี่ แล้วบอลมาถึงมงคลครับ ประภาวิทย์ลองซัดด้วยขวาก็บอลข้ามคานไปครับ ซิกุซี่ครับ ซิกุซี่เอมบ้าเปิดมาจังหวะนี้โอ้ได้เลยครับตวัดเข้ามาเข้าขวาลองซัดเลยครับพัทรพลยังติดบล็อกอยู่ ให้เข้ากลางมาประภาสของช่องต่อมาให้เดวลิตได้สวยไหลช่องนี้มาภูฟ้าถึงบอลก่อนเอาล้ำหน้าครับโอ้โห โอ้โหล้ำหน้าหรือเปล่าลูกนี้สุภวิทย์เข้ากลางมาพัทรพลทำชิ่งกันกับซิกุซี่เข้ามาที่ซิกุซี่ครั้งหนึ่งก็ยิงโอ้โหยังไม่เข้ามุมครับแต่ยังไม่ผ่านมือของโชคไปต่อมาให้ภูฟ้าครับยังคอบอลได้อยู่ภูฟ้าเปลี่ยนออกไปทางขวาครับเกียรติศักดิ์วรรณทวีตั้งป้อมแล้วยิงด้วยขวาก็โอ้โหบอลข้ามคาน ฟรีคิกของอุตรดิตถ์ครับภูฟ้าชื่นคมรักเปิดโอ้ยิง บอลนี่มัน ทำท่ารอดตัวของ จ่ายย้อนกลับมาที่ภูฟ้าให้ไปที่วาลิต ให้ช่องนี้กิตติศักดิ์โดนกระแทกไปแต่วาลิตเปิดมาจังหวะนี้โอ้โห โตชิโอเทคตัวขึ้นมงเจ้าตัวนี้ตัวเองฮะก็จะมีจังหวะได้หลุดหลายครั้งเลยครับคือจังหวะพักบอลของภูฟ้านั่นแหละครับ ถือว่าเป็นการวางเกมมาได้ดีครับเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ก่อนครับหลุดมาทางซ้ายเปิดเข้ามาโอ้ยมงโล่งครับพัทรพลโอ้โหให้เป็นประตูขึ้นนำให้กับUTHAI THANI FC เลยครับ โอ้โหจังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่หลุดมาทางซ้ายของมงคลทศไกรครับ เปิดมาเสาสองให้ภัทรพล
อุทัยธานีเอฟซีได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากผู้เล่นหมายเลข 10 ภัทรพลจันทร์สุวรรณ
ได้หม่งโล่งๆคนเดียวครับหลุด เข้าไปเลยครับ แล้วเป็นประตูที่11ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยครับภัทรพล แหมไป ไม่มีสมาธิกันนิดเดียวเองครับ เสียประตูเลยครับทางด้านของอุตรดิตถ์ศักดิ์สยามครับ เปิดมาวิลเลียมโอ้โหจังหวะนี้เสียบอลไปแล้วครับซิกูซี่ พาออกไปทางข้างนอกแล้วเปิดเข้ามาในก็ยังติดอยู่ที่โชควิวัฒน์ครับเก็บบอลได้ครับออกไปทางซ้ายจิตปัญญาที่สุด เหลียงจีเข้าขวาลองซัดตอนนี้ก็บอลไม่เข้ากรอบแต่ ผู้ตัดสินบอกว่าบอลมันฉลับ ผู้เล่นของอุตรดิตถ์ออกครับ ไปลูกเตะมุมครับ แล้วก็
อุตรดิตถ์ศักดิ์สยามเอฟซีขอเปลี่ยนตัว
อุตรดิตถ์จะเปลี่ยนผู้เล่นครับ ถอดผู้เล่นหมายเลข4 ครับ
นำผู้เล่นหมายเลข 4 อานุภาพอ่องละอออก
อนุภาพอ่องลอออกครับแล้วส่งหมายเลข 20ครับ
และนำผู้เล่นหมายเลข 20 ชยาวุธพุทธาลงเล่นแทน
ชยาวุฒิพุทธาลงเล่นแทนครับ กลับมาที่ ปวีกร ลองยิงโอ้โหบอลข้ามคานออกไปครับโอ้เป็นโชควิวัฒน์นะครับปัดทิ้งออกไปครับ อเดวลิตชิงมงได้แล้วก็มีความเร็วเปิดเข้ามาโอ้โหได้ยิงตรงนี้โอ้โหแต่บอลมันโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับโอ้ยังแก้ได้สวยมงคลได้บอลมาไหลต่อมาที่พงศกรดึงจังหวะออกมาทางขวาไหลมายังได้อยู่ครับ มงคลทศกัยกระชากพาไปทางขวาแล้วตวัดเข้าไปข้างในโตโชเคลียร์ไม่ขาดพิโกซี่โอ้โหซัดจักรยานอากาศตรงนี้ยังปัดทิ้งมาได้ครับโชควิวัฒน์ครับ ไหลต่อมาให้จังหวะนี้ชัยพัฒน์ลองซัดด้วยขวาตอนนี้ข้ามคานออกไปแล้วครับ ให้มาที่อเดวาลิตครับอเดวาลิตบอลติดแข้งติดขาไปหน่อย เลี้ยงไปสุดเส้นเปิดด้วยซ้ายมา โอ้ยไม่ได้ครับศักดิ์แล้วยิงด้วยขวาก็ข้ามคานออกไปครับ อเดวาลิต แล้วผู้ตัดสินบังหวิดหมดเวลาการแข่งขันครับ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม FC เปิดบ้านให้กับอุทัยธานีครับ ส่วน